เชฟโรเลตแคปติว่าคันนี้นะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท Toyota Fortuner นะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท Honda ซี อาร์ วี คันนี้นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท Mitsubishi Pajero หกแสนสี่หมื่นสองพัน บาท เท่านั้นครับ อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่กำลังหารถอเนกประสงค์ หรือรถแนวครอบครัวอยู่ห้ามพลาดเลยนะครับ เพราะผมจะนำเสนอให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ สำหรับคันแรกนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ เป็นเจ้า Chevrolet Captiva คันนี้นะครับ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ แอล เอส เอ็กซ์ คันนี้นะครับ รถปี สิบสี่ เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่น่าใช้งานมาก เพราะราคาเปิดประมูลเห็นแล้วว้าวแน่นอนนะครับ ราคาเปิดประมูลอยู่เพียง หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นเองครับ ครับมาครับพบรถอีกหนึ่งคันนะครับกับเจ้า Toyota Fortuner นะครับคันนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ ตัว V นะครับเป็นรถปี สองพันหก นะครับราคาจากล้านกว่าบาทนะครับป้ายแดงในตอนนั้นนะครับเปิดประมูลเหลือเพียง สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ อีกหนึ่งคันนะครับที่จะนำเสนอนะครับกับเจ้า Chevrolet Captiva อีกแล้วนะครับแต่คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ แอล ที นะครับราคาเปิดประมูลนะครับบอกก่อนว่าใกล้เคียงกับคันเมื่อกี้ด้วยนะฮะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับซึ่งเจ้าคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสาม ยังไม่ไปไหนนะครับคุณผู้ชมยังอยู่กับเจ้าเชฟโรเลตนะครับมาเจอกับพี่ใหญ่อย่างเจ้า Trailblazer คันนี้นะฮะเครื่อง สองจุดแปด คันนี้เป็นตัว แอล ที แซด รถปี สองพันสิบสี่ ราคาเปิดประมูลเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองครับ เอาใจนะครับสาย Honda นะครับกับเจ้า Honda ซี อาร์ วี คันนี้นะครับเป็นตัว สองจุดศูนย์ ตัว E ฮะรถปี ศูนย์เก้า นะครับราคาเปิดประมูลนะครับอยู่เพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นครับ มาครับกับเจ้า Mitsubishi Pajero คันนี้นะฮะเป็นรถปี สองพันสิบแปด เครื่องยนต์ สองจุดสี่ จี ที คันนี้เลยต้องบอกก่อนนะครับราคาเปิดประมูลนี่ค่อนข้างน่าสนใจครับ หกแสนสี่หมื่นสองพัน บาทเท่านั้นครับ เอาใจสาย premium car กับเจ้า บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ สาม คันนี้นะครับ รถปี สองพันสิบสี่ คันนี้ต้องบอกก่อนนะ ป้ายแดงนี่สามล้านกลางๆ แต่คันนี้นะครับ เปิดประมูลอยู่ เจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นครับ มาครับนำเสนอกับเจ้า Subaru นะฮะ เอ็กซ์ วี คันนี้เครื่อง สองจุดศูนย์ รถปี สองพันสิบแปด นะครับ ราคาเปิดประมูลหน้าลานอยู่เพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเองครับ กลับมาอยู่กับเจ้า Honda นะครับกับ เอช อาร์ วี คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด ตัว E นะครับ คันนี้รถปี สองพันสิบแปด ราคาเปิดประมูลหน้าลานอยู่เพียง ห้าแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นครับ คันสุดท้ายที่อยากจะนำเสนอนะครับกับเจ้า Toyota Wish คันนี้นะฮะเป็นรถปี สองพันห้า นะฮะราคาเปิดประมูลค่อนข้างว้าวและก็ถูกมากๆเลยครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปรถอเนกประสงค์หรือรถแนวครอบครัวที่จัดให้นะฮะวันนี้ก็ได้พอประมาณนี้เลยและสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจอยากเข้ามาดูรถแบบนี้นะฮะสามารถเข้ามาดูรถได้ทุกวันนะครับตั้งแต่ แปดโมงครึ่งจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะฮะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานผลิตคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปแล้วพบกันครับ
ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆนะครับแฟนคลับทุกท่านนะครับที่ดูคลิปเรานะครับและเห็นว่ามีประโยชน์นะครับทั้ง Facebook YouTube TikTok Instagram นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อรับชมรับฟังข้อมูลดีๆและเป็นประโยชน์กับเพื่อนในอนาคตนะครับสำหรับช่องต่างๆนะครับที่ต้องการมีรายได้ต้องการหาสปอนเซอร์นะครับอยากให้มีผู้สนับสนุนนะครับทำช่องแล้วไม่มีรายได้ทำทำไมครับเราพร้อมเป็นตัวกลางนะครับในการสร้างรายได้ไม่จำกัดให้กับยูทูบเบอร์ต่างๆนะครับหรือช่องต่างๆนะครับติดต่อเราเร็วๆด่วนเลยนะครับเราจะเป็นสปอนเซอร์ให้ท่านขอบคุณครับ